กราบสวัสดีครับทุกท่านครับผม น้องทอมแห่งช่อง สามT พี่น้องวันนี้ผมก็พาทุกท่านนะครับ มาพบกับ alocasia หูช้างด่างเหลืองนะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาดูครับว่าผมใช้สูตรอะไรในการบำรุง เจ้าหูช้างด่างเหลืองนะครับ ที่ให้เขา ต้นโตใหญ่สมบูรณ์สวยสดงดงามนะครับ ก็เป็นสูตร สูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับนะครับผมใครๆก็ทำกันแต่ผมคิดว่าบางท่านอาจจะยังไม่ทราบ แล้วบางท่านอาจจะยังไม่กล้าใช้นะครับผม ธรรมดาธรรมดานะครับ ไม่มีอะไรเลยครับผม ถามว่า สิ่งใดที่ผมใช้ครับ นี่ ลงมาดูเลย ปุ๋ยคอกแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ คืออะไรครับ ขี้วัวนะครับ ขี้วัวนมนะครับผมอ่า ขี้วัวถ้าท่าน เลือกซื้อหาได้นะครับ ผมแนะนำใช้เป็น ขี้วัวนมนะครับ เพราะว่า วัวนมนะครับกินอาหารข้นนะครับ โปรตีนเขาจะสูงหน่อยแล้วอีกอย่างคือ วัวนมไม่ได้ปล่อยไล่ทุ่ง ดังนั้นจะไม่มีเม็ดหญ้าติดมากับ มูลเขานะครับผมแต่ถ้าเป็นวัวไร่ทุ่งนะครับวัว วัว วัวอินเดียนะครับนะวัวธรรมดาไอ้ผอมๆนะครับนะที่เดินไล่กันตามถนนนะครับผม อันนั้นเขาจะกินหญ้าไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ วัวนะครับเขาย่อยแต่ว่าเมล็ดหญ้าไม่ตายนะครับ เมล็ดหญ้าสามารถงอกใหม่ได้ ดังนั้นก็คือก็คือแนะนำเป็นวัวไร่ทุ่งนะครับ หรือท่านมีมูลสัตว์อย่างอื่นก็ใช้ได้แต่ผม ส่วนตัวผมใช้ขี้วัวนะครับขี้วัวเนี่ยผมถือว่า มันดีสุดแล้วครับผมสำหรับผมนะครับ ไม่ใช่สำหรับทุกคนสำหรับผมผมคิดว่าดีที่สุดนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งคือ ปุ๋ยละลายช้าครับ บางท่านอาจจะชินกับ ยี่ห้อออสโมโคสนะครับ หรือ มัลติโค้ดนะครับ ที่เป็นสีเหลืองนะครับ เม็ดโค้ดที่สีเหลืองนะครับอันนี้เป็นเม็ดโค้ดสี สีออกขาวๆเทาๆนะครับเนี่ยครับสีออกขาวๆเทาๆนะครับอ่า ถามว่ามันต่างยังไงครับไอตัวนี้เป็นเนื้อญี่ปุ่นนะครับเนาะไอตัวนี้เป็นเนื้อญี่ปุ่นนะครับ ตัวโค้ดเขาจะไม่แตก ถ้าเป็นไอไอพวกเหลืองๆนะครับอ่า คำว่าโค้ดก็คือเหมือนเสื้อโค้ทนะครับ เหมือนเสื้อ เสื้อสูทเสื้ออะไรใส่ทับอีกทีนะครับผมอ่าเขาเอาปุ๋ย ธรรมดาเนี่ยใส่ไปข้างในนี้นะครับ แล้วก็เอาไอ้เปลือกนะครับห่อ ไอ้เปลือกตัวของไอ้พวกตระกูลเม็ดสีขาวสีเทาเนี่ยครับเขาจะ ไม่แตก เขาจะอารมณ์เหมือนกับหมากฝรั่งครับเขาจะหนึบหนึบยุ่นยุ่นนะครับ เวลา เอ่อเขา ปล่อยสลายตัวเองหมดก็จะเหมือนหมากฝรั่งที่เคี้ยวจนแหลกละลายนะครับ มันจะเปื่อยๆไปนะครับ แต่ถ้าเป็นเม็ดสีเหลืองนะครับเขาจะ คล้ายๆเหมือนกับไข่หอยยังไงก็ไม่รู้นะครับ ถ้าปุ๋ยหมดข้างในข้างในมันจะเอ่อเราจะมองเห็นข้างในเป็นใสๆเลยนะครับผม ส่วนตัวเนี่ยครับเราจะเห็นมันเป็นอย่างนี้แหละครับ แต่มันจะยุบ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 ลงไปบูบี้เข้าไปนะครับผมอ่า ดีกว่าไหมผมมองว่าเอ่อ เขา เอ่อ ตัวเม็ดสีขาวเนี่ยตัวนี้เป็น เอ่อแล้วแต่ยี่ห้อครับ อันนี้ของเทพวัฒนาเขาให้มาก็เป็น เฟอร์ติไลซ์นะครับผมอ่าสูตร สิบสี่ สิบสาม สิบสาม ถ้าเป็นตัวของ เอ่อปกติเราจะใช้เป็น ออสโมโคสเม็ดสีเหลืองเนาะเขาจะใช้สูตร สิบสาม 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 สามตัวนะครับไอตัวนี้จะ สิบสี่นำหน้าหนึ่ง หนึ่งส่วนนะครับ แล้ว สิบสาม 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 เนี่ยก็ แล้วแต่ชอบนะครับ ถ้าท่านใดเร่งให้มันโตให้มันใหญ่ไวก่อนนะครับ สิบสี่ เดินหน้าครับ สิบสี่ สิบสาม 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 นะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็มันจะมีหลายสูตรครับ แต่หลักๆ เราจะใช้สูตร สูตรเสมอกันเป็นหลักนะครับ ตรงนี้ อ่า ตรงนี้ผมเริ่มมีซาวแท็กมานะครับ แมคโครครับผม แมคโครเดินตีนตะขาบนะครับ มาทำถนนนะครับ ก็ฟังซาวแท็กผมไปด้วยแล้วกันนะครับผม อ่า ส่วนตัวนี้ผมเลือกใช้เป็นตัว นี้ครับผม อ่า ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ แล้วท่านบางท่านถามว่าเป็นปุ๋ยสูตร อ่า สิบหก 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 ที่ใช้กับ ผักกับผลไม้ได้ไหม ได้นะครับ แต่ท่านต้องนับเม็ดใช้เลยแหละครับ ตัวนั้นคือ เป็นปุ๋ยละลายไวนะครับผม ไม่ใช่เป็นปุ๋ยละลายช้านะครับ ก็คือ เอ่อ ใส่ไปปุ๊บ อย่างพวกนี้เขาอยู่กันสามเดือนสี่เดือนละลายหมดนะครับผม ไอตัวนั้น น่าจะไม่เกินเจ็ดวันนะครับ แต่ส่วนมากก็ถ้าตัวไหนสูตรละลายดีๆก็วันเดียวหมดเลยนะครับผม ดังนั้นใส่เยอะอาจจะเป็นพิษต่อรากพืชได้ แต่ตัวเนี้ยถือว่าเป็นการ play safe นะครับ คือ มันค่อยๆละลายนะครับ มันค่อยๆละลาย แต่ใส่เยอะเกินไปก็ไม่ดี แต่ถามว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยของผม หูช้างด่างเหลืองผมมาไซส์ใหญ่นะครับ ก็ โคนเนี่ยเท่าแขนนะครับ โคนนี้เท่าแขนนะครับ ในกล้องมันอาจจะดูไม่ใหญ่นะครับ อาจจะดูนิ้วเราใหญ่กว่า เพราะเรานิ้วเราตกหน้ากล้อง แต่ถามว่า ถ้าผมเอามือกำนะครับ โคนเนี่ยครับ ตรงเนี้ยพอดี เนี่ยผมกำนะครับ ผมกำไม่มิดนะครับ ผมกำไม่มิดนะครับ ก็เท่าแขนนะครับ เท่าแขนเลยครับ ไม่ใช่เท่าข้อมือนะครับ เท่าแขนเลยนะครับ ผม อ่า อย่างเงี้ยใส่เยอะได้ อ่า เขากินได้เต็มที่เลยนะครับ ผม นี่ ต้นเขาสูงประมาณสัก เอ่อ หนึ่งเมตร เมตร เมตร เมตรยี่สิบประมาณเนี้ยครับ อ่า ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมขอ เอ่อ ไอ้นี่นิดนึงนะครับ ก็จะ ทำการ เอาขี้วัวนะครับ มาใส่ที่จริงผมมีอยู่แล้วขี้วัว แต่ว่า มันเป็นขี้วัวเก่าลามันขึ้น ผมเลยไปซื้อมาใหม่นะครับ ก็ ช่วงนี้หูช้างด่างเหลืองราคาดีครับ ก็ไม่กล้าเสี่ยงนะครับ ดังนั้นเกอก็เลยลงทุนซื้อถามว่าแพงไหมแพงนะเนี่ย ถุงยี่สิบบาท ธรรมดาผมซื้อกระสอบปุ๋ยครับ ก็ สามสิบ สามสิบห้าบาท ไม่เกินสี่สิบบาทนะครับผม เอ่อ ขี้วัวนมเหมือนกันนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะเอาคัตเตอร์มาตัดแล้วก็โรยเลยนะครับ บางท่านถามว่าใส่เยอะใส่น้อยขนาดไหน ใส่ได้ เอ่อ เต็มที่แหละครับ เต็มที่กับผมเท่าไหร่ รอดูนะครับผม นี่นะครับ เอ่อ เป็นขี้วัวนมนะครับ ที่ผมเลือกนะครับ ผมจะเลือก อ่า แบบที่เขาเป็นแบบผงๆนะครับ เพราะว่าเวลาเราใส่นะครับ ผมจะใส่ที่ ผิวดินนะครับผม ผมใส่ที่ผิวดินเลยนะครับผม เป็นการ top ไปนะครับ ท็อปปิ้งครับ เหมือนเราไปซื้อ ไอติมซื้อ ขนมซื้ออะไรของเด็กๆสมัยเนี้ยที่เขาถามเพิ่มท็อปปิ้งไหมเนี่ย แล้วก็ท็อปปิ้งขี้วัวครับผม อ่า เราใส่ข้างบนนะครับผม ใส่ให้ทั่วหน้าเลยครับผม นี่ใบไม้บังหน่อยนะฮะ ผม ต้นไม้เยอะครับผม นี่ ผมจะใส่ให้ทั่วหน้าเลยนะครับ แล้วก็ บางท่านจะใช้เป็นวิธีการเอาไปแช่น้ำก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเอามาใส่ก็ได้นะครับผม ส่วนตัวผมเนี่ยซื้อถังเตรียมรอตั้งแต่รอบที่แล้วครับ ไม่ได้แช่ อ่ะ เราไปใส่ต้นอื่นต่อ ปึ๊บ โอ้ย ใบไม้ ดึงตัวดึงหัวไปหมดเลยนะครับผม ต้นไม้มันสูงครับที่บ้าน นะ นี่ อีกแม่หนึ่งนี่แม่นี้สวยๆครับ แล้วก็ชอบขี้วัวมากครับ ถ้าโดนขี้วัวนี่ค่อยดู ทุกท่านดูสังเกตหน่อครับ เมื่อวานที่ผมก็มาถ่ายเจ้าหน่อเนี่ยครับ ค่อยดู ถ้าเราผมใส่ขี้วัวไปแล้วครับ กี่วันเขาจะพุ่ง เพราะว่าตอนนี้ แม่นี้เองนะครับ ผมก็ว่าจะลงเข่งแล้วนะครับผม เข่งอะซื้อมาเตรียมรอไว้แล้วครับผม แต่ว่ายังไม่ได้ลง เพราะว่าผมเปลี่ยนดินไปแค่สามสัปดาห์กว่ามั้งครับเนี่ยมันก็แทงนี้อีกแล้วผมกลัวมาสะเทือนนะครับ แต่คิดว่า เดี๋ยวหลังกลางเดือนนี้แหละครับ ก็น่าจะลงเข่งเลยครับ เพราะว่า ผมติดธุระครับ ช่วงนี้ก็ยัง ยัง ยังไม่ลงครับ แล้วก็โห อืม ใส่ประมาณนึงนะครับ เหตุผลส่วนหนึ่งที่ผมไม่เอาขี้วัวผสมลงไปข้างล่างนะครับ เนี่ยครับ เมื่อกี้ผมล้วงไปนะครับ เนี่ย ร้อนเลยครับ เอ่อ เราต้องใช้คำว่า ขี้วัว ผมจะใช้คำว่าขี้วัวแม้กระทั่งเขาว่า ปุ๋ยคอกแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามภาษาวิชาการปุ๋ย หมักปุ๋ยคอกคือสิ่งที่ผ่านการย่อยสลายมาแล้วนะครับ อันนี้ครับ เชื่อผมเถอะ ไม่เกินเจ็ดวันหรอก ขี่มาก็ขี่มาก็ตักกันเลยครับผม ตักแล้วก็ตากตากแล้วแห้งแล้วก็ ตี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 แล้วก็ยัดใส่ถุงครับเรามาขายเลย นะครับผม ปุ๋ยคอกที่จริงอ่ะครับหกเดือนถึงสิบสองเดือนสมัยโบราณนะครับ ใครเลี้ยงควายนะครับ จะรู้นะครับเลี้ยงวัวเลี้ยงควายสมัยโบราณนะครับ ปีหนึ่งเคลียร์คอกทีทีแค่สองหนึ่งถึงสองครั้งเองนะครับผมดังนั้นอันนั้นเขาเรียกปุ๋ยคอก ปุ๋ยค้างปีครับผมนั่นแหละมันเย็นแล้ว เอามือล้วงไปนะครับหลังอย่างเอามือล้วงไปต้องไม่มีความร้อนปุ๋ยเนี่ยต้องเย็นนะครับ เหมือนมูลไส้เดือนเนี่ยครับ ล้วงไปต้องเย็นถ้ามูลไส้เดือนล้วงไปยังร้อนแสดงว่าไอ้ไส้เดือนมันยังกินอะไรไม่ ย่อยสลายไม่หมดนะครับ มันยังเกิดขบวนการหมักของจุลินทรีย์ได้นะครับผมดังนั้น ผมจะไม่เอาขี้วัว ลงไปข้างล่างดิน ถ้าเกิดขบวนการหมัก มันร้อน รากก็จะเสียอ่าผมจะใส่การเป็นเขาเรียกท็อปปิ้งครับ แล้วก็ถึงเวลารดน้ำเดี๋ยวมันก็ซึมไปเองครับ เรารดน้ำช้างครับ เพราะว่าผมจะรดน้ำเยอะช้างเนี่ยรดเดี๋ยวมันก็ซึมซึมซึมแล้วผมทำวิธีนี้ได้ผลดีมาก นะครับผม ดินเรา เพราะว่าผมอะผสมข้างล่างอะ วัสดุเป็นดินเยอะนะครับ alocasia เขาจะบอกว่า มันไม่ค่อยชอบ อ่า มันไม่ชอบชื้นแฉะมากเท่าไหร่ดังนั้น ถ้าผมยิ่งใส่ขี้วัวไปอีกนะโหยิ่งดูดความชื้นไปใหญ่เลยนะครับ ดังนั้น ผม ใช้วิธีการ โรยหน้านะครับอ่าใส่ท็อปปิ้งนะครับอ่า แล้วแต่ครับบางท่านก็จะไป แช่น้ำนะครับ แล้วก็มาใส่ก็ได้ อันนี้อีกอีกแม่หนึ่ง อันนี้ก็อีกแม่หนึ่งนะครับผม อ่า ปึ๊บ วันนี้ไม่มีอะไรครับ เมาส์มอยครับ ผมก็มาเรื่อยเปื่อยครับ อันนี้ ไอ้ด่างๆนี้ไม่ใช่อะไรนะครับ เป็นไอ้ตัวเขาเรียกอะไรอ่ะ อืมเขาเรียกอะไรนะ เอ่ออะไรด่างนะ ผมว่าใส่ไปเนี่ยไอเนี่ยละลายแน่เลย ไอตัวเนี้ยเพราะผมเพิ่งเด็ดมาชำเมื่อวาน มันเป็นโรคหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้ ผมว่า ชำกับกระถางช้างเป็นโรค นะครับผม นี่ ที่จริงผมแม่นี้มันเพิ่งย้ายครับผมไม่อยากจะใส่แต่ไหนๆก็ใส่แล้วมือเปื้อนแล้วก็ ใส่ขี้วัวไปเลยครับ เพราะว่าส่วนมากจะ เอ่อ รื้อกระถางเปลี่ยนดิน ประมาณหนึ่งเดือน ผมถึงจะใส่ ขี้วัวเป็นท็อปปิ้งนะครับผม รากเดินแล้วครับ เพราะว่าสังเกตจากถ้าเดือนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวหน่อแทงครับไอ้สถิติไอ้แม่เนี่ยครับก็คือ สามถึงสี่ สัปดาห์เหมือนกัน ช้างผมส่วนใหญ่ประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์ หรือแบบ ล้างรากเลยนะครับ แล้วลงปลูกใหม่ประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์ก็ออก ออกหน่อเลยครับผม ดังนั้นก็คือ เอ่อ ผมพยายาม ให้รากเขาเดินก่อนตอนแรกเวลาเรารื้อมันรื้อรื้อกระจายเลยครับรากก็เหลือน้อยฮะ ถ้าเราใส่บางทีพวกเนี่ยไปเลยแล้วผมก็ไม่มั่นใจว่า บางทีมีเชื้อโรคติดไปไหมบางทีมีเอ่อ ความร้อน เอ่อ จากขบวนการที่หมักไม่สมบูรณ์ไหม ถ้าเราปล่อยให้เขา เอ่อ เขาเรียกไงอะรากเขาเดินสักหน่อยนะครับก็ก็จะปลอดภัยครับแต่เนี้ยก็คือ ใส่ไปเถอะ ไม่เป็นไรหรอก คิดไปเองนะครับผมอ่ะ ผมเอาญาติพี่น้องเขาหน่อย ไอตัวเนี้ยมันอยากจะโตแย่ครับแต่เราไม่ให้มันโตสักที เนี่ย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  ไอเนี้ยโหราด่างนะครับผม โหราด่าง ไอใบนี้บางท่านบอก มันไม่เห็นด่างเลย อันนี้มันฟูมินนะครับผม สังเกตสีสองสีนะครับใบแก่นะสองใบก็ใบอันนี้ก็ใบแก่แล้วนะครับอันนี้ก็ใบแก่อันนี้ใบอ่อนนะครับ อ่า ถ้าออกไปฝั่งนี้ของผม มันจะเป็นสีมิ้นท์ทั้งใบแล้วเวลาต้องเป็นใบใหม่ๆครับถึงจะสวยพอใบเริ่มแก่ปุ๊บมันจะเป็นสีเงี้ยสีด้านๆนะครับผม นี่สังเกตนะครับเนี่ยเนี่ยสีอ่ามันจะเป็นอย่างเงี้ย ถ้าใครมีด่างขาวนี่น่าจะสวยมากเลยนะครับผมผมไม่มีครับผม ก็แอบอิจฉาเขาต่อไปครับผม ซื้อมาแต่เล็กแต่น้อยนะครับบอน บอนพิษ นะครับกินไปก็ตายหาแน่ครับอันเนี้ยอย่าไปรับประทานนะครับถ้าเป็นออดงออดิบได้อยู่ นี้ผมก็ ตอนแรกผมจะใส่เข่งแล้วครับ แต่พอจะใส่เข่งโอ้โห ขนาดนี้มันยังต้นขนาดนี้เลย ถ้าใส่เข่งนะ อือหือ ท่วมหัวท่วมหางนะครับ สองสามเมตรแน่เลยผมก็เลยบอก เดี๋ยวก่อนมันจะมีที่ต้องไปอีกครับต้องขนขึ้นรถไปครับดังนั้น ก็เลยยังไม่ให้มันโตมากครับ เพราะโตมากปุ๊บมีปัญหาผมขนขนลำบาก โอ้โหปู ขี้วัวยี่สิบบาทผม ขี้วัวยี่สิบบาทใส่แป๊บหมดละ เป็นกระสอบก็กลัว ตอนนี้ราขึ้นเป็นเชื้อราขาวๆขึ้นอยู่เลยครับผมก็เออ เอาไว้ก่อนนะนะเอา เอาแบบนี้ดีกว่าครับปลอดภัยนะครับผมอ่าปลอดภัยเดี๋ยวจะเหลือนี้ไว้หน่อยนึงผมจะ มีเปลี่ยนกระถางช้างด้วยครับก็ เดี๋ยว มี ช้างที่ กลุ่มน้อยๆครับที่ย้ายไปแล้วประมาณสัก เอ่อ เนี่ยครับไอ้พวกนี้น่าจะย้ายไปเป็น ร่วมเดือนแล้วนะครับเนาะน่าจะอายุย้ายมาร่วมเดือนแล้วก็ผมเดี๋ยวจะใส่ขี้วัวกระแทกให้เขาหน่อยครับก็ให้เขา โตไวๆครับ ช้างด่างจัดลายดีไม่กลัวขี้ไม่กลัวปุ๋ยนะครับใส่ยังไงก็ด่างครับไม่กลัวครับ วันนี้ผม น้องทอมแห่งช่อง สามT พี่น้องก็ขอกราบลาทุกท่านไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ ช้างชอบขี้ชอบน้ำเล่นแสงหน่อยๆ ช้างจะออกมาสวยมากครับผมอย่าลืมนะครับช่วยกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสวัสดีครับ